สำหรับคำพูดที่ว่าเป็นทหารให้อะไรมากกว่าที่คิดนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสโลแกนค่ะที่ใช้รณรงค์ให้ชายไทยที่มีอายุครบกำหนดนะคะเข้ารับการคัดเลือกการเป็นทหารกองเกินนั่นเองค่ะซึ่งไม่เว้นแม้แต่เหล่าซุปตาดาราคนดังทั้งหลายนะคะถึงแม้ว่าจะอาสาสมัครเข้ามาเป็นทหารแล้วก็จะถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์ค่ะเพื่อให้ชายไทยตระหนักถึงความสำคัญในการทำหน้าที่ชายไทยนั่นก็คือรั้วของชาติครั้งหนึ่งในชีวิตนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่แล้วล่ะค่ะและในวันนี้รายการของเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูในหลายสิบปีก่อน
ค่ะ
ว่ามีดาราดังคนไหนบ้างนะคะที่ตบเท้าเข้ารับการคัดเลือกการเกณฑ์ทหารไปติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ลีโอพุทธได้ตัดสินใจสมัครเข้ารับราชการทหารเป็นเวลาหนึ่งปีในสังกัดกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ขณะที่เจ้าตัวยังมีผลงานในวงการบันเทิงมากมายทั้งภาพยนตร์ละครและออกอัลบั้มนับเป็นคนบันเทิงที่อาสาเข้ารับใช้ชาติคนแรกๆและได้รับเสียงชื่นชมในฐานะเป็นต้นแบบให้กับสังคมด้วย ถัดมาอีกหนึ่งปีหนุ่มสอนรามนักแสดงชื่อดังแห่งยุคตัดสินใจเข้าประจำการในสังกัดกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด เป็นเวลา สอง ปีเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และปลดประจำการเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ในขณะนั้นว่าเป็นเพราะหมดอายุการผ่อนผันแล้วก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้นต้องยอมรับว่าชื่อของสอนรามเทพิทักษ์ถูกนำมาเป็นสื่อประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ชายไทยสมัครใจรับใช้ชาติอย่างได้ผลค่ะ ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเพื่อนสีอย่างเต๋าสมชายก็เป็นนักร้องนักแสดงอีกหนึ่งรายที่ตัดสินใจพักงานในวงการหันหน้าเข้ากรมเป็นเวลาสองปีในฐานะพลทหารสังกัดเดียวกับหนุ่มสอนรามเช่นเดียวกับพระเอกจากวิกหมอชิตเอกรัฐสารสุขด้วย ฝากสองพี่น้องฝาแฝดฝันดีฝันเด่นจันยาธนากรเป็นอีกคู่ที่สมัครใจเข้ารับการคัดเลือกเป็นทหารเกณฑ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สังกัดทหารเรือซึ่งก็รวมถึงพระเอกพ่อลูกหนึ่งออยธนาและนักแสดงชื่อดังเจสันยังที่ก็ตัดสินใจเข้าในกองทัพเรือไทยในฐานะลูกประดู่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนหนึ่งด้วย และที่ได้รับเสียงชื่นชมและยกย่องให้เป็นตัวอย่างของศิลปินดารารุ่นใหม่ที่เป็นแบบอย่างของเยาวชนเพราะตัดสินใจเข้าสมัครเป็นรั้วของชาติหลังผ่อนผันมาสองปีเพราะติดปัญหาเรื่องการเรียนแต่ทันทีที่จบการศึกษาป๊อปปี้พานุหรือป๊อปปี้เคโอติกก็สมัครเป็นทหารเรือผลัดที่หนึ่งประจำการที่ศูนย์ฝึกทหารเรือสัตหีบเป็นเวลาหกเดือนตั้งแต่เมื่อกลางปีก่อนกระทั่งล่าสุดเจ้าตัวปลดประจำการแล้วพร้อมเปิดใจกับไทยรัฐทีวีถึงครึ่งปีในฐานะรั้วของชาติถึงประสบการณ์ชีวิตที่หาไม่ได้จากที่ไหนๆ
ตอนแรกก็กลัวนะครับ ตอนแรกกลัวมาก <laughs> ตอนแรกก็แต่พอเข้าไปเนี่ยเราก็เหนื่อยนะ แต่ว่าเราก็อย่างตอนนี้ถ้าผมคิดย้อนกลับไปเนี่ยผมว่าคุ้มหมายความว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ผมคงหาที่ไหนไม่ได้แล้ว แล้วก็เราได้มุมมองใหม่ๆ ได้ระเบียบวินัยได้หลาย ๆ อย่างนะครับที่ที่อื่นเขาคงไม่มีการสอนเหมือนกัน
และอีกหนึ่งหนุ่มที่ได้รับเสียงชื่นชมไม่แพ้กัน คือนักแสดงลูกครึ่งเลือดใหม่ของวงการ ชาโนแพมเบอร์เกอร์ ที่มุ่งหน้าลงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อรับบทบาทนายทหารพราน ทั้งที่อายุเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้น นอกจากหนุ่มๆเหล่านี้แล้ว ปัจจุบันยังมีคนบันเทิงอีกมากมายที่ตัดสินใจรับหน้าที่รับใช้ชาติเป็นคนในเครื่องแบบ อาทิพันตรีนายแพทย์สรวิทย์สุบุญ ร้อยเอกบรมวุฒิหิรัญยธิติ และร้อยตรีหญิงพิมพ์ดาวพานิชสมัยเป็นต้น